สวัสดีค่ะ อ๋อมออนอนงจุนนวล เจ้าหน้าที่โครงการสร้างทีมเซลแมนจังหวัดสิงห์บุรี และ อี พี นี้ค่ะ อ๋อมจะพาทุกท่านมาทานปลากันค่ะ แต่จะเป็นปลาอะไรนั้น ปลาย่าง ปลาเผา ปลาแดดเดียว หรือว่าปลาทอด ตามออกมาเลยดีกว่าค่ะ ตามมาเลยค่ะ
วันนี้อ๋อมจะพาทุกท่านมาที่วัดตราชูค่ะ ที่นี่เขามีวิสาหกิจชุมชนถนอมอาหารจากปลาบ้านตราชู และนี่คือป้าสมพิศคนชม ประธานวิสาหกิจชุมชนค่ะ ป้าสมพิศเล่าว่าสมัยก่อนคุณพ่อทำนาเกี่ยวข้าว พอหน้าแล้งก็จะจับปลาและรับซื้อปลาไปส่งในเมือง แต่ด้วยเทคโนโลยีทางการขนส่งยังไม่ทันสมัยเท่ากับปัจจุบันนี้นะคะ จึงทำให้มีปลาบางส่วนที่เสียหาย เลยนำมาถนอมอาหาร ด้วยการทำเป็นปลาเค็มปลาทอดปลาแดดเดียว และนำมาทานในครัวเรือนค่ะทำเป็นปลาช่อนแห้งแตงโม หรือที่เรียกกันว่าแตงโมปลาแห้ง ซึ่งเป็นเมนูอาหารชาววังที่เป็นที่มาของคำว่าแม่ครัวหัวป่าของอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ จากการถนอมอาหารในครัวเรือนนะคะ และสร้างรายได้ให้กับครอบครัวแล้วเนี่ย ป้าสมพิศเห็นว่ายังสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับชุมชนอีกด้วย เลยจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนถนอมอาหารจากปลาบ้านตาชูขึ้นค่ะ โดยผลิตสินค้าภายใต้ชื่อแบรนด์บัวงามโดยมีโรงผลิตที่ได้มาตรฐาน สำหรับสินค้าภายใต้ชื่อแบรนด์บัวงามนั้นนะคะ เป็นสินค้าเกรดพรีเมียมค่ะ คือเลาะก้าง สามารถเก็บในช่องฟิตได้นานถึง แปด เดือนเลยทีเดียวค่ะ มีทั้งปลาสลิด ปลาดุกบิ๊กอุย ปลาช่อน ปลาทอดสำเร็จก็มีนะคะ เพียงแค่นำเข้าไปอุ่นในไมโครเวฟก็ทานได้แล้วค่ะ สนใจสินค้านะคะ สามารถซื้อได้ที่วิสาหกิจชุมชนถนอมอาหารจากปลาบ้านตาชู บริเวณชุมชนวัดตราชู อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ หรือเพจ เฟซบุ๊ก นะคะ บัวงามปลาช่อนแม่ลาวแดดเดียวสิงห์บุรี กลุ่มถนอมอาหารจากปลาบ้านตาชูค่ะ หรือจะโทรเบอร์นี้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ สอง ห้า สี่ สอง สาม ป้าสมพิศค่ะ สำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณ